มองมองกันหน่อยครับมอง
เกมจ้า แต่ถ้าชกเนี่ยแม่งมันที่สุดเลยนะจ๊ะ แน่นอน หิวข้าวแล้วหิว
อ่าอันนี้ขอตั้งการ์ดตั้งการ์ดมองกล้องผมหน่อยครับ
เฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ตั้งการ์ดหันเบี่ยงเบี่ยงหน้าเบี่ยงตัวมาหน่อยครับ
ผมข้าแมว
อ่าแล้วมองมองกันนะครับ โอเค ขอสองมือเลยนะนะอ่าไม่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 ชกชกชก ตั้งชกตั้งชกอ่าครับผม